เอ้า
เสียงเสด็จพ่อโวยวาย เกิดเรื่องอะไรเหรอพี่ยะค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ่อก็แค่จะจัดการคนที่มันปล่อยปล่อยเฉลยทางการเมืองนะลูกนะพ่อก็ต้องกำจัดมันให้สิ้นซาก
ใครปล่อยเฉลยไปพี่ยะค่ะ
ก็ ไอ้ไอ้วันนี่
อ้ายวันปล่อยเฉลยไป
พ่ออยากจะฆ่ามันทิ้งนะ
กระหม่อมฉันขอตัดสินโทษอ้ายวันเองพี่ยะค่ะ
เจ้าขอ
พี่ยะค่ะ
ได้สิลูกพ่อยกให้ฆ่ามันได้ก็ดีเอาเลย
ไอ้วัน
ครับ
ปล่อยเฉลยไปทำไม
เออ
ทำไมถึงทำแบบนั้น
เป็นเป็น คือ นวลกำลังท้องแล้วก็ฉันก็เป็นห่วงหลานก็ฉันก็เลยเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกพระเจ้าค่ะ
และรู้ไหมว่ามันผิด
รู้พระเจ้าค่ะ รู้
รู้ว่าผิด แต่ก็ยังทำเขาเรียกว่าอวดดี
แต่ว่าแต่ว่าเด็กไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยพระเจ้าค่ะควรจะได้เกิดออกมามองดูโลก กระหม่อมฉันน่ะรักเด็กนะพระเจ้าค่ะ ผมฉันรักน้องอยู่คนหนึ่งชื่อว่าขวัญฟ้า น้องอ่ะผมฉันรักมาก เลี้ยงแทนพ่อ เลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเลย จำได้ไหมล่ะ
ทำไม
ปลาทูตัวเดียว
ปลาทูทำไม
กินกันสองคนพี่แกะเนื้อให้ขวัญฟ้ากินแล้วพี่กินก้าง
มันทวงเป็นคุณ
แค่ปลาทูเนี่ยนะ
แล้วก้างก็ติดคอพี่
แค่ปลาทูเนี่ยนะ
พี่ต้องไปเอาตีนแมวมาลูบ มาเขี่ยคอ
มีแค่ปลาทู
ปลาทูเหรอ
จะมาลำเลิกบุญคุณกันเหรอ
แล้วเรากินปลาทูกันหมดแล้วอะ แมวตัวหนึ่งแล้วเราเอาไปย่างอะ
กินแมวด้วย
กินแมวด้วยไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เออ กินไปคนเดียวเถอะ
ฆ่ามันเลยลูก
หอยแครงหอยโข่งพี่เนี่ยแกะจนไม่มีเล็บแล้วเนี่ย เอาเนื้อให้ขวัญฟ้ากินแล้วพี่กินเปลือก
ไรสาระ
พูดไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม
สุดยอดไหม
เรื่องแค่นี้ มันช่วยอะไรไม่ได้ ในเมื่อทำผิด
เอาเลย
ก็ต้องได้รับผิด ถ้าไม่ลงโทษจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับทหาร
ถูก
เพราะฉะนั้นทหารทุกคนฟังคำสั่งเรา
พะยะค่ะ
จับตัวอ้ายวัน
อืม
จับมันไป ครองเมืองด่าน
เออไอ้หนูไอ้หนู
จับมันไป
สมุติวงศ์
พะยะค่ะ
พ่อเข้าใจนะลูกเนาะหนูคงโกรธมากทำให้หนูพูดผิดพูดถูกหนูกำลังจะบอกว่านำตัวไอ้วันไปอยู่เมืองด่านใช่ไหมลูก
ไปครองเมืองด่านพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เป็นเจ้าเมืองด่าน
ใช่แล้ว
อ้าว แล้วไหนระบทลงโทษเออ
เสด็จพ่อ
ตรงไหนนะลูก
กระหม่อมฉันก็ลงโทษมันอยู่
ตรงไหนที่ลงโทษ
ถ้าหากว่าอ้ายวันเนี่ย มันอยากจะเป็นเจ้าเมืองด่าน
เออ
กระหม่อมฉันเนี่ยจะให้มันเดินไป
เดินไป
นี่เมืองหลวงเราอยู่ที่วัดใจสว่างอารมณ์ปากเกร็ดนนทบุรี
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ว่าเมืองด่านของเราเนี่ย อยู่ที่บางปะอินอยุธยาเลยนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันจะให้มันเดินเท้าเปล่าไป
บางปะอินอยุธยา
ใช่ไหมยะค่ะ
โอ้โห
ให้มันเดินเท้าเปล่าด้วยแล้วเมษาหน้าร้อน อากาศสี่สิบกว่าองศาเนี่ยมันทรมานแน่นอน
เออให้เดินกลางคืนได้ไหมไม่อยากไปกลางวัน
โอ้โห ทำไมแยบยนขนาดนี้เนี่ย
ฮี
แหมถูกใจพ่อเออไปอยู่เมืองด่านก็ต้องเดินเท้าเปล่ามึงตายตั้งแต่สะพานปทุมแล้วเอ้ยเอาอีกลูกเอาอีก
เป็นฮีทสโตรกก็มั้งกู
แค่นี้ยังไม่พอ
เอาอีกลูก
ทหาร
พี่ค่ะ
ไปนำรถเบนซ์เปิดประทุน เอส แอล เค มาให้ไอ้วันเดี๋ยวนี้
ไอ้หนู
พะยะค่ะ
จะให้อะไรมันนะ
เบนซ์สปอร์ตพะยะค่ะ
เอส แอล เค เลยเหรอ
พะยะค่ะ
เปิดประทุนด้วย
ใช่แล้ว
โอ้โหไอ้หนูรู้ไหมลูกทุกวันนี้พ่อยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูกนะ แล้วพ่อยังผ่อนเขาไม่หมดเลยนะ
เสด็จ เสด็จพ่อกระหม่อมฉันกำลังลงโทษไอ้วันอยู่
แล้วมันลงโทษตรงไหน
รถไม่มีน้ำมันพะยะค่ะ
พ่อไม่เข้าใจ
เดี๋ยวกระหม่อมฉันจะให้มันลากรถไป เพราะว่ารถไม่มีน้ำมันเสด็จพ่อดูหน้าไอ้วันสิหน้ามันบ้านนอกบ้านนาขับรถเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ ขับเป็นป่าวะนะ
ไม่รู้จักหรอกพระเจ้าค่ะ เอส แอล เค อะไรอะรู้จักแต่
อืม
วาย ทู เค
อืม โอ้ยแลบลิ้นเป็นด้วย
เอา
นี่ มึงนี่นะ
ไม่ได้ลิ้น
ทำผิดแล้ว วาย ทู เค ก็ทำอย่างนี้
โง่ก็โง่ขับรถก็ไม่เป็นเออลูกเอาอีกเอาอีกเชื่อพ่อ
ทหาร
อืมพี่ค่ะ
ไปเบิกเงินห้าสิบล้านมาให้ไอ้วันเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เอาเป็นเหรียญบาททั้งหมดเลยนะห้าสิบล้าน
โอ้ ไอ้หนู เดี๋ยวก่อน
ทำไมพี่ยักษ์ค่ะ
ให้อะไรมานะ
ให้เงินห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
แต่ว่าเป็นเป็นเหรียญทั้งหมดเลย
โอ้
เหรียญทั้งหมดด้วย
ให้มันขนมา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทุกวันนี้พอยังมีไม่ถึงยี่สิบเลยนะลูกนะ
ยี่สิบล้านเหรอพี่
ยี่สิบบาทนะนะลูก
เสด็จพ่อก็
อู้
ถ่อมตัวเกินไป
เหรียญทั้งหมดเลยเหรอ
เอา เอางี้แล้วกัน
โหเสียค่านับเท่าไหร่วะเนี่ย
เชื่อพ่อการให้อะไรนะมันก็ไม่เท่ากับการให้อภัยนะ
ไม่ได้
อภัยให้มันไปเถอะ
ไม่ได้ไม่อยากให้
เชื่อพ่อสิ
ไม่เสด็จพ่อ
อย่าไปโกรธมันเลยนะไอ้วันฟังข้าพเจ้าดีกว่า
ทุกสิ่งทุกอย่าง สั่งและทำด้วยยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง
เจ้า ไม่ลองแล้วลูกฟังข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าจงเดินเร็วรีไปที่เมืองด่านนะไอ้ที่ผายไม่ไปเดี๋ยวกูหมดตัวแน่
ทูลลาเลย
โอ้โห
คนใจร้ายคนใจดำ
จำ
รัก
ท่านผู้ชมที่เคารพ
ไว้
รักนะ ไม่ต้องมายุ่งกันอีกตลอดไป รักนะเว้ย
จะเอาอะไรแน่กับชีวิตของคน จะตายอยู่ไม่กี่วินาที อยู่ๆได้เป็นเจ้า ไปครองเมืองด่านโอ้โหลำไปยิ้มไปครับภูมิใจตัวเองครับ นี่ ก่อนที่จะจากขวัญฟ้า
พี่ไอ้วัน จะไปแล้วเหรอพี่
หันมาเห็นกัน
โอ้พี่ไอ้วัน
ก็ต้องเสียใจครับเคยอยู่ใกล้กันมาตลอด
จะต้องจากกันแล้วเหรอพี มาหาขวัญฟ้าบ้างนะ รักนะ
คนใจร้าย
โอ้โห
เรารักเธอนะ
เอาแล้วครับนี่ คนเราไปอยู่เพื่ออนาคต ที่ได้เป็นเจ้า เป็นเจ้ามันก็ต้องมีบทบาท มีการรำครับพี่น้อง ตีวง หันมาเห็นกันอีกแล้ว
พี่ไอ้วัน
โอ้โห
ลาก่อนพี่ จะไปจริงๆเหรอเนี่ย
เออเจ้าชักเริ่มเครียดแล้วครับ
มาหาขวัญฟ้าบ้างนะพี่ มาหาขวัญฟ้าบ้างนะ
ไมเกรนจะแดกแล้วเจ้า
ใช้เงินไม่หมดนะห้าสิบล้านนะ
เราบทเยอะนัก
โอ้โห
แหมไปยากไปเย็นเนาะมานี่มาเดี๋ยวช่วยส่งอีก
โอ้ เฮ้ย
ไปเลย สมุติวงศ์
พี่วัน
แน่เชื่อพ่อไม่โกรธไม่เกลียดใครแล้วไปพักผ่อนกินนมกินแบนนะลูก
เรือเจ้าเลย
ไปเอานะเอานะเชื่อพ่อสิลูก